ก็สวัสดีจอมยุทธทุกๆท่านนะฮะพวกผมbabaplayวันนี้ ก็มีเกมใหม่ที่ผมว่าน่าสนใจนะ เป็นบรรยากาศใหม่ เป็นธีมใหม่เลยก็คือ อาจจะสมัยใหม่หน่อยไม่ได้เหมือนกับพวกแนวแบบย้อนยุคเป็นจับดาบจับอะไรประมาณนี้ อันนี้คือเน้นใช้ปืนใช้แบบมอเตอร์ไซค์รถอะไรสมัยใหม่ดังนั้น มาลองบรรยากาศใหม่ๆกันบ้างครับป่ะเดี๋ยวผมลองเล่นดู ผมเห็นข้อมูลข่าวสารเกมนี้ในเพจอ่าเล่นเกมอะไรดีนะครับ เพราะว่าผมก็ติดตามเพจนั้นอยู่ ก็เขาอัปเดตข้อมูลเกมใหม่ๆเสมอเออผมก็เห็นแล้วมันเอ้ยน่าสนใจว่ะแบบ บรรยากาศเกมมันได้นะ มันแบบเราไปเที่ยวในสถานที่ไปขุดสมบัติ แล้วเราก็แบบเป็น เอ็ม เอ็ม โอ แนวแบบ ล่าขุมทรัพย์เออแนวอินเดียนาโจนอะไรประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกันครับว่ามันเป็นยังไงเล่นยังไงเดี๋ยวผมลองเล่นให้เพื่อนๆดู ระหว่างรอเกมจีน ดีๆ เกมใหม่ๆ เกมอื่นๆไปก่อนนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ผมจะมาบอกว่าเกม Moonlight Blade เนี่ยเออเป็นเกมที่ดีที่สุดนะณตอนนี้ของจีน เอ้ยของจีนใช่ของจีนที่เปิดในไทย แล้วก็ยังอัปเดตอยู่ แล้วก็เป็นเกมที่ในฝั่ง mobile ดีที่สุด เพื่อนๆสามารถมาเล่นได้ อันนี้เขาไม่ได้จ้างนะ แต่ผมอยากบอกเพราะว่าช่วงนี้ยุทธภพมันเดือดครับ มันแบบมันสุดอ่ะเดี๋ยวผมขอเปิดเสียงนิดนึง เพิ่มเสียงให้ มันสุดมากยุทธภพใน Moonlight Blade คือเป็นยุทธภพที่เรียกได้ว่าแบบ เดือดแล้วตอนนี้ถ้าบางคนเรียกสถุนก็อาจจะได้ก็คือประมาณว่าแบบตีกันเละเลย กิวใหญ่กิวเล็กกิวน้อย คนตกปลาคนขายซาลาเปาคนขายลูกชิ้นตายห่าหมดเลยครับ คือโดนตีโดนตบ อารมณ์เหมือนตอนนี้คืออยู่ในยุคของสี่คิง ก็คือวัยวัยรุ่นกระทืบกันตอนนี้คนตกปงตกปลายืนตกปลาสลิดอยู่แม่งตาย ผมอ่านในกลุ่มนะครับในเขาดราม่ากันแบบขิงเขาเรียกว่าแซะกันไปแซะกันมาเป็นสีสันนะเขาเรียกว่าโต้วาทีปะทะวาทีกันแบบ กูจะตีทำไมจะตกปลาไปตกที่อื่นเลยนี่อันนี้กูจะตกปลาไปตีที่อื่นเลยก็ทะเลาะกันเละเทะใครอยากเดือด ใครอยากคิดว่าตัวเองแบบของจริงยิ่งใหญ่อยากจะแบบเออกูกูของจริงอ่ะกูใครจะทำอะไรได้มาในยุทธภพของ Moonlight Blade ครับอันนี้ผมแนะนำแล้วก็เลือกเซิร์ฟหนึ่ง สอง สาม สี่ไล่ไปนะ เพราะว่าหนึ่ง สอง สามนี่คนจะเยอะสุด แล้วก็คนกระทืบกันบ่อยสุด แล้วก็ล่าสุดมีการอัปเดตดันใหม่มาแล้วดันสิบคนที่เล่นสนุกมาก ใครที่ชอบลงดันแนวแบบ mechanic ท้าทายก็มาลองได้แต่ต้องทำพลังหน่อยนะครับ อันนี้ผมฝากไว้ ส่วนใครที่จะซื้อตัวละครของเกมมูนหรืออะไรเนี่ยแล้วมาเล่นนะ ไอ้ตรงนี้ผมให้ระวังการ refund นะครับ เพราะว่าเกิดถ้าเจ้าของ ไอ ดี เก่าเขา refund แล้วเนี่ยตัวละครคุณอาจจะโดนแบนอันนี้ผมเป็นห่วงมาก แต่ผมก็จะพยายามทำความเข้าใจว่า แล้วมันจะมีวิธีไหนให้คุณแบบมาเล่นในเซิร์ฟใหม่ๆ เออเซิร์ฟเก่าๆ แล้วมันตามทัน แล้วมีพลังพอที่จะไปลงคอนเทนต์ใหม่ๆได้เลยมันก็แบบมันต้องชั่งใจกันนะตรงนี้มัน ตรงนี้มันคิดยากเหมือนกัน ถ้าเพื่อนๆไปซื้อขายกันเอง ไอ ดี อาจจะเสี่ยงหน่อย อันนี้ผมก็ฝากเตือนเอาไว้ก็อย่าซื้อแพง ถ้าถ้ายังไงจะซื้อเล่นสนุกก็ อ่าแบบอย่าลงทุนเยอะก่อนเพราะมันไม่ใช่ ไอ ดี ที่ปั้นมาเพราะว่าถ้าเจ้าของเก่าเขา refund ก็อะไรนี้ก็จะมีปัญหาก็ตัวละครจะโดนแบนนะครับใช้ใช้คำว่าโดนแบนเลยเพราะว่ามันคือการเอาเงินคืนอะไรประมาณนี้มันก็ไม่สมควรที่จะทำนะเพราะมันจะวุ่นวายไปหมด ก็ประมาณนั้นอันนี้คือเอาเรื่องเล่าของยุทธภพ Moonlight Blade Mobile นะเป็นเกมที่ดีมาฝากกันสำหรับใครที่อยากจะชอบแนวกำลังภายในเออเพราะว่าเดี๋ยวก็จะมี เอฟ ซี มาบ่นผมว่ามึงกำลังภายในอะไรชาเดลกำลังมาเล่นเกมอื่นเลยผมเล่นแต่กำลังภายในสิอะไรแบบนี้มันก็ไม่ได้ครับคือผมเบื่อผมอยากเล่นเกมอื่นได้ไหมอะไรประมาณนี้ให้ผมแต่กำลังภายในกำลังภายในคือคนด่าผมว่าผมเป็นติ่งสีเจิ้งผิงบ่อยมากแล้วนะตอนนี้คือแบบมึงเป็น ไอ โอ จีนหรือเปล่าเออมึงมาแบบคือมึงเลียหำสี <laughs> เลียไข่สีเจิ้งผิงแล้วมาเอาเกมจีนมาแนะนำคนไทยหรือเปล่าเนี่ยโดนบ่อยมากดังนั้นก็ ให้เข้าใจว่าผมเป็นคนปกติแต่ว่าคือผมชอบบรรยากาศบางอย่างเป็นการส่วนตัวและตอนนี้ผมอยากจะลองอะไรใหม่ๆบ้างก็เนี่ยครับมาเล่นเกมใหม่ให้เพื่อนๆดูแล้วไป พูดเยอะแล้วไม่ไม่เกี่ยวกับเกมที่จะเล่นอีกแล้วไปกดไป ก็หลังจากที่เพื่อนๆ login ด้วย Gmail หรือว่า Facebook อะไรมาก็จะเจอหน้านี้นะมันเป็นการผูกบัญชีผมก็ขอข้ามไปก่อนนะผมจะแค่ลองเล่นให้เพื่อนๆดูนะครับเนี่ย Immortal Realm เออเหลี่ยมเหลี่ยมเลียวอะไรสักอย่างนี้ก็จะมีดันเต้นะดันเต้กับเวอร์จิลอะไรนี่โอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่เป็น The Matrix แล้ว มือปืนเอ้ยไม่ใช่เทพเอ้ยไม่ใช่เทพปืนเทพราตรีโอ้โหชื่อคาร์ดก็แบบสุดว่ะของจริงอะปืนเทพราตรี ไอ้ปืนเทพไม่เท่าไหร่ราตรีนี่แม่ใครผมไม่แน่ใจคือบางทีอาจจะมีแบบเครื่องเพราะว่าเอาชื่อของบิดามารดาใครมาตั้งแต่ปืนเทพนี่ชัดเจนจริงๆตัดราตรีออกก็ได้ครับแต่ว่าราตรีมันมีความหมายก็คือปืนตอนคืนก็คือแบบเฟี้ยวฟ้าวตอนคืนนั้นก็คือ ปืนเทพราตรีอะไรเข้าใจได้อันนี้เป็นคลาสปืนแล้วมาเดี๋ยวผมรีวิวคลาสดูสั้นๆเดี๋ยวเรียกชายเลือกหญิงโอ้โห หล่อเท่อะเลือกผู้หญิงดีกว่ารอบนี้ผมจะเล่นผู้หญิงครับผมแบบให้เกียรติสตรีเพศก็คือแบบจะเล่นตัวละครผู้หญิงบ้างเรา เราเนินสูง คือชื่อสุ่มนี่ก็แบบ เราเนินสูงมันคืออะไรครับคือแบบคือมันออกไปทาง sexual ฮาราจูกุหรือเปล่าเราเนินสูงนี่มาดูดันเต้มันก็ป๊อปโอ้โห นี่มันดันเต้ชัดๆเลยครับเราเนินสูงแบบโอ้โหนี่โอ้โหมึงแบบ มึงก๊อปตัวละครมาอะไรประมาณนี้แล้วมึงเปลี่ยนธีมอะไรหรือเปล่าเออนักดาบเหงาเออนักดาบเงานะจริงๆผมเติมเหงาให้ประมาณว่าอาจจะอยู่คนเดียวไม่มีเพื่อนเล่นก็มาเหงาหน่อยเออสวยครับสวยหล่อมาเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูอาชีพสุดท้ายนี่ ผู้เบิกแสงเจโดอุ้ยมีศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง Hell Hacker ผู้เบิกแสงชื่อคลาสมันก็แบบนักระเบิดอะไรประมาณนี้ก็คือเขาใช้คำว่าผู้เบิกแสง ผู้เปิดแสงอะไรประมาณนี้คือชื่อคลาสก็ออกไปทางแบบออกแนวแบบอีสานหน่อยนะก็อาจจะมีดราม่าคนอีสานหรือเปล่าเพราะว่าคุณจะไปแบบใช้คำว่าเบิกแสงอะไรไม่ผมนึกถึงคนอีสานเสมอเลยใช้คำว่าเบิกแสงผู้เบิกผู้บ่าวอะไรประมาณนี้โอเคผมของจริงก็คือผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธอย่างหนึ่งอยู่แล้วนั่นก็คือกระบี่หรือว่าดาบดังนั้นผมต้องเลือกคลาสนี้ครับก็คือดันเต้ของเรานั่นเองแต่ว่าคงจะเปลี่ยนชื่อนะไม่เอาเราเนินสูงเราอะไรสูงๆนี่มัน sexual ฮาราจูกุเกินไปขอเปลี่ยนนะนี่ ชัยชการโอเคโอเคครับ <laughs> เอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะผู้หญิงผมจะใช้ชื่อว่าชัยชการไม่ได้มันชื่อนี่นิต้าโอ้โหชื่อนี้พอไปเลยครับนิต้าเอาชื่อนี้มีแล้วเพื่อทานไม่ได้ชิชาโอ้ยสุดยอด มันแบบ คือถ้าชื่อมีแล้วมัน มันเอาแบบชื่อไม่มีมาให้สุ่มได้ไหมเนี่ยคือเกมเขียนไม่ดีนะถ้าผมเป็น dev แบบเป็นอีลอนมาร์นี่ผมตบ dev ไล่ออกแม่งเลยคือมึงเขียนโค้ดมาแบบ สิ้นคิดสัสๆคือแบบว่า คนเล่นอ่ะควรจะกดแล้วก็ไปเลยก็คือควรจะเป็นชื่อที่ว่างๆอยู่นะเออ กินโกมุตชื่ออ๋อชื่อมีชื่อว่างๆนะ <laughs> พอบอกว่าชื่อว่างๆมึงเอาชื่อว่างๆให้กูเลย กวนตีนแล้วเนี่ยคือแบบเป็นเกมชื่อกวนตีนที่สุดเท่าที่กูเลยสินเปรุตไม่ได้ครับผมชื่อว่างๆอีกแล้วนลินอ่านลินได้ครับนี่นลินมาแล้วเอออันนี้ได้ได้ ก็คือจะไปอียิปต์ครับบทแรกก็คือผมจะไปอียิปต์เอออียิปต์อีย้อยนะครับ ถ้าคาดเดาไม่ผิดเออที่สถานีอ่านไม่ทันครับไปเดี๋ยวผมเพิ่มเสียงให้นี่เป็นแบบมาแซวแซวขำๆนะเอออย่าเครียด เอฟ ซี เกมนี้ก็อย่าเครียดนะผมเล่นขำๆนี่อยู่กับอินเดียนาโจนนะเมื่อกี้เออนี่บินโอ้นี่เกมโดดร่มใช่ไหม อันนี้ผมถามจริงนี่คือ พับ จี ใช่ไหม พับ จี เวอร์ชันอ่าล่าสมบัติหรือเปล่าเออ เนี่ยมาถึงก็โดดร่มเลยครับแล้วก็ทะเลทรายอันแบบอ่า ซี จี แบบกราฟิกโคตรสุดเออสุดสุดจริงกราฟิกแบบผมว่าของจริงแล้วมีพายุพัดตัวเอกหล่นแต่กระโดดมาโอ้โหถล่มเข้าไปในเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยพีระมิดโอ้โหในพีระมิดเป็นอย่างนี้เองใครที่ชอบแนวบรรยากาศแบบล่าขุมทรัพย์ไปที่ต่างๆเนี่ยอินเดียนาโจนอ่ะผมว่าเกมนี้ตอบโจทย์อันนี้คือผมไม่ได้อวยเกมเขาแต่ว่าอยากจะบอกว่าธีมเนี่ยมันเหมาะกับคุณครับเออ เนี่ยมันก็ auto นะเป็นเกมแบบเล่นขำๆนะโอ้โหแต่ผมอยากเห็น skill ครับนี่ขอโอ้โห มีแมงป่องนี่ มีคนไทยคุยกันเพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟไทยครับเออมันเป็นเซิร์ฟไทยเดี๋ยวซูมได้ไหมเนี่ยนี่ไม่แน่ใจครับโอ้โหมันมัน auto อย่างเดียวเลยนะคือผมไม่ได้กดอะไรนะตอนนี้คือมันมันวิ่งไปรัวๆเลยครับเนี่ยอ่าผมขอข้ามแล้วกันครับเนี่ยมัน auto รัวๆเลยครับผมไม่รู้ว่าจะกดตรงไหนให้มันหยุด auto เนี่ยผมจะได้แบบว่าควบคุมเองเล่นเองมั้งเนี่ยคือเกมมึงแบบมึงมึงเล่นให้กู ให้กูดูจออีกแล้วคือแบบเฮ้ย อะไรนี่คือแบบให้ได้เล่นบ้างนี่อืมแต่ว่ามีคนไทยคุยกันนะครับนี่นี่ตี skill ดู skill ไหนดินี่ อี อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมันเดินเองอ่ะผมแบบควบคุมไม่ได้เดี๋ยวผมขอกดนะมันแบบหยุดได้ไหมแบบหยุด auto ได้ไหมเนี่ยคือนี่เครียดกับการที่เกมมัน auto เองนะเนี่ยคือผมเป็นผมจะกดเองเนี่ยคือแบบมึงให้กู อะไรเนี่ย <laughs> หรือว่าผมต้องตั้ง key ก่อนว่าคือแบบเดินเองแล้วเนี่ยแล้วอ่าเรากดกดปุ่มอีเวนต์ก่อนครับเมื่อกี้เออหลบมาปุ๊บสไลด์อืลงมา action ได้สุดนะถือว่าสุด action ก็ทำดีระดับหนึ่งนี่ มีการยิงปืนตะขออ๋อยิงปืนพลุครับให้ดูว่ามันเป็นอะไรแถวนี้เออจะได้รู้ว่าเราจะไปทางไหน ใครที่ชอบ Tomb Raider หรือว่า Tomb Raider ผมว่าเกมนี้ตอบโจทย์เหมือนกันคือมันเหมือนได้แบบสำรวจแต่มันจะแฟนตาซีกว่ามันจะไม่ค่อยคลาสสิกเท่าไหร่ มันจะดูแฟนตาซีแบบ อ่า ล่างๆหน่อยเออลงมาล่างๆหน่อยแล้วกันอะไรประมาณนี้เออนี่มีกดใส่ยา คือแบบเพิ่มอ่ะแล้วก็ปิดไปคือเป็นเกมแบบเหมือนจะเป็น สองจุดห้า ด้วยนะมันหมุนไม่ได้นะตอนนี้เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะกดไม่ได้นะเนี่ยคือผมบังคับยังไงเนี่ยนี่เส้นทางอยู่ เดี๋ยว คือเหมือนมันไปเองเลยนะผมบอกตรงๆเนี่ยมันไปเองเลยนะคือแบบมันนำทางเองมันเล่นเองมัน auto เองเลยเนี่ย แล้วก็มีมอนให้เราตี คือประมาณว่าแบบ มันเป็นเกมที่แบบผู้เล่นไม่ได้เล่นนะครับประมาณว่าเป็นเกมที่แบบว่าเหมือนจะได้เล่นแต่จริงๆคุณไม่ได้เล่นนะคือบอทมันเล่นอยู่ตอนนี้มัน auto อะไรประมาณนี้เออแต่ว่าตัวละครอะไรก็ได้อยู่รับได้นี่มีการแท็กชื่อนี้อารมณ์เหมือนสำรวจถ้ำอะไรประมาณนี้เออเข้าไปแบบหาขุมทรัพย์โจรสลัดขุมทรัพย์แบบพันปีมัมมี่ return อียิปต์อะไรประมาณนี้มาหมดนะแต่ว่าชุดเครื่องแต่งกายอาจจะเป็นดันเต้ Devil May Cry อะไรมากกว่าออกไปทางนั้นเออไม่รู้ว่าส่วนลึกยังมีห้องอีก ไม่รู้เลยครับจริงๆจริงๆควรจะรู้นะว่าเจ๊เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้เออ ผมอยากจะกดเองอะครับเออนี่ผมได้แค่กดเองในการเอาเพชรไปใส่ในรูนี่ อะไรเนี่ยเออมีคนหากิวอยู่ด้วยนะเออมีคนหากิวอยู่ด้วยนี่เฮ้ย ไม่ให้กดเองจริงดิ คือประมาณว่าแบบ ทำยังไงเนี่ยกดเองอยากกดเองจริงๆนะ เออนี่มีให้เราดูแบบความอ้างว้างความสวยงามของฉากนะครับเออความแบบตะการตาความเป็นอียิปต์อะไรประมาณนี้ก็คือออกแนวแบบยูกิโอก็ได้นะเป็นแนวแบบอ่าพันปีอุ้ยมีปีศาจ ก็คือมัมมี่โอ้โหมีกระโดดถอยหลัง ก้าวย่างมัมมี่ออกมาใครมาปลุกข้าเออ นี่ก้าวย่าง ulti มัมมี่ครับปะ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  คือเดินยังไงมันผมต้องตั้ง key แน่นอนเนี่ยมันจะมีเห็นไหมปุ่มอ่าเห็นไหมนี่นี่คือผมบังคับเองได้แล้วแต่ว่าผมต้องไปตั้ง key เดี๋ยวผมขอตั้ง key แป๊บนึงนะระหว่างเจอพี่มัมมี่นะเออเดี๋ยวผมพี่มัมมี่ใจเย็นนะผมขอตั้ง key เอาผมต้องตั้ง key ควบคุมก็ได้อย่างเดียวก็ได้เอาผมต่อให้พี่มัมมี่ครับนี่ไอ้พุ่งครับ skill กระบี่ครับ skill พุ่งแล้วก็งัดครับจี้จุดเออ นี่หลบก่อนโอ้โห skill พี่มัมมี่แบบเร็วมากครับนี่พุ่งจี้จุดไหมอืมกระบี่ครับไทไปมา นี่นี่ไทไปเวอร์ชั่นแบบอ่าเขาเรียกว่า ยุคสองพันยี่สิบสองอะไรประมาณนี้เออหลบแป๊บนึง คือผมตั้ง key น่าจะผิดอ่ะมันเลยบังคับแบบแปลกๆเห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นว่าผมต้องตั้ง key ถูกกว่านี้ เดี๋ยวผมใช้ skill ไทไปนี่โอ้โหไม่ตายครับเพราะว่าพี่มัมมี่อาจจะตีไม่แรงไทไป จริงๆควรจะพุ่งไปด้านนอกนะไม่ควรจะพุ่งไปแบบเขาเรียกว่าหาบอสแบบนี้มันไม่ดีอะเอาชนะวิญญาณขุนศึกนี่พุ่งสวนปอบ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 อ่ะหลบแป๊บนึงปอบปอบ ตีเกมมัน delay แบบนี้ทำไมรู้สึกว่ามันพุ่งช้าๆกันโอ้โหเขาใช้ skill ulti Meteor พุ่งสวนไทไปหลบไปครับนี่หลบหลบ เอ้า เข้าไปงั้นน่ะพุ่งไปแบบไท่ป่าย ตีไปปะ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 ไท่ป่ายบอกว่ามึงมึงอย่าเอาชื่อสำนักกูไปอ้างได้ไหมกูแบบไม่ได้คือแบบมึงไปอ้างไท่ปงไท่ป่ายอยู่ได้กูแบบไม่ได้เว้ยนี่มันไม่ใช่ไท่ป่ายเว้ยไม่เอาไม่ได้โอเคเดี๋ยวผมจะไม่เรียกไท่ป่ายนะครับเพราะว่าเจ้าสำนักอาจจะกำหมัดก็คือแบบมึงไม่ได้อะคือมันไม่ได้เกรดไท่ป่ายไท่ป่ายไม่ใช่แบบนี้อ่าเดี๋ยวผมขอตั้งคีย์ดีๆก่อนครับเพราะว่าเหมือนรู้สึกว่ามันแบบถ้าตั้งไม่ดีมันแบบบังคับแบบหลอนเลยนะเนี่ยเกมแบบบังคับแบบเห็นไหม คือมันจะเดินบิดเบี้ยวไปหมดครับนี่ผมพยายามจะบังคับให้ดีๆแล้วนะอ่ะ แล้วก็กด quest ไปครับเป็นเกมแบบ เอ่อ อ่าน้องๆอ่ะชอบเล่นแบบเด็กๆน้อยๆอะไรมันไม่น่าจะเล่นเล่นขำๆได้ครับไม่ได้เล่นจริงจังอะไรประมาณนี้เป็นเกมที่ระบบไม่เยอะเขาเรียกว่าทำมาให้กับกลุ่มเป้าหมายอีกอีกกลุ่มหนึ่งไม่แบบไม่เครียดอ่ะคือคนมันจะมีหลายแบบมันจะมีแบบพวกแบบซีเรียสพวกแบบเล่นธรรมดาชิลๆอะไรเงี้ยแล้วก็เกมพวกนี้ก็เลยจะทำมาแบบหลายหลายเกรดครับเอาไว้แบบแต่ละกลุ่มตลาดกลุ่มเป้าหมายอะไรประมาณนี้ นี่น่าจะเข้ามาในเมืองหลักที่คนมันยืนโอ้โหมีโทรศัพท์เข้ามาจาก เฮริสันก็คือเฮริสันฟอร์ดใช่ไหมเนี่ยคือแบบ อืมพิมพ์คุยแชทกันด้วยแล้วก็ใช้ไลน์คุยกันอีกแล้วเขายิ่งรณรงค์มาห้ามใช้ไลน์สื่อสารกันเนี่ยเออเดี๋ยวผมขอวางเฮริสันก่อนสารแนก็มาเนี่ยมีคนชื่อสารแนนะผมไม่ได้ว่าเขาว่าสารแนนะ นี่เข้าไปร้านเขาเรียกว่าซื้อมอไซค์ก่อนนี่เจอเจครับเท่าแก่หลงเท่าแก่หลงหลงแปลว่ามังกรนะส่วนใหญ่ภาษาจีนเท่าแก่มังกรแต่ว่าเป็นผู้หญิงเออยานพาหนะนี่ มีมอไซค์ให้ขี่ด้วยนี่ขี่มอไซค์ทำไงเนี่ยอ่ายานพาหนะอ่ะนี่มีเรื่องมอไซค์ด้วยโอ้มีขี่มังกรด้วยโอ้สุดเกมแบบนี้น้องๆชอบผมบอกเลยเด็กๆอะไรนี่แบบน่าจะชอบมากเพราะว่ามันมีแบบเข้าถึงได้ง่ายเลยมาถึงมีรถมีมังกรมีอะไรให้ขี่มีตีบวกรถด้วยนะครับเออนี่คือแบบชอปเปอร์ฮาร์เลย์อะไรโอ้โหดูแบบแนวเปลือยด้วยนะแนวแบบโอ้โหคือฮิตเลยยุคนี้คือแนวนี้ฮิตแล้วก็มีรถแบบฮาร์เลย์มีออรถแบบอากิระก็มีแล้วก็มีอันนี้อันนี้เท่สุดเป็นอาทีเล็กเป็นมังกรแล้วก็รถแบบอะไรอะอีวาเกเลียนก็มีคือแบบมีหมดครับถือว่าเป็นเกมที่ดีนะมีรถแต่ว่าเหมือนจะเป็นเกม สองจุดห้า นะเพราะว่าผมหมุนจอไม่ได้อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้ก็คือผมหาที่หมุนจอไม่ได้นะไม่รู้ว่าตรงไหนแต่ว่าน่าจะเป็นเกม สองจุดห้า ไป นี่ก็มีเติมเลยครับถ้าเพื่อนๆอยากโหดอยากเก๋าอยากเป็นอากิระก็สามารถที่จะเติมเลยอ่า หนึ่งเก้าจุดเก้าเก้า ก็ประมาณยี่สิบเหรียญก็คูณไปก็ผมถือว่าแบบเยอะอยู่ใช้คำว่าเยอะเป็นแพ็กเกจอ่าเขาเรียกว่า แพ็กเกจแบบเรียกว่าแบบ Battle Pass แล้วกันแต่ว่ามันก็เยอะนะมันก็เยอะไปสำหรับน้องๆอะไรประมาณนี้เพราะว่าเกมแนวนี้มันมันมันอ่า ก็คิดกันเองแล้วกัน เพราะว่ามันแล้วแต่เกรดแล้วก็อุ๊ยแล้วก็นี่มีแฮร์ริสันฟอร์ดครับแฮร์ริสันโจนก็คือแฮร์ริสันฟอร์ดนี่แหละก็คืออ่าอินเดียนาโจนของเรานี่เองเออแล้วก็มีการใส่รูปครับเออมีการแบบกดกดไปครับกดกดไป quest แบบไม่ต้องคิดเยอะจริงๆเนื้อเรื่องอะไรนี้มันเหมือนกับ ใส่มาให้มันให้มันเหมือนเกมอ่ะจริงๆผมคิดว่านะประมาณนั้นใส่มาให้เหมือนเกมทำไปเรื่อยเออ นี่กดไปวัตถุตาอะไรประมาณนี้กดข้ามดีกว่าครับอย่าไปอ่านเลยครับเพราะว่าเนื้อเรื่องมันอาจจะทำให้เพื่อนปวดหัวกว่าเดิม คือเล่นอยู่นี่ก็ปวดแล้วใช่ไหมอ่านเนื้อเรื่องแม่งอาจจะปวดเยอะกว่าอะไรประมาณนี้มีการหมุนอัปเกรดเหรียญอะไรประมาณนี้เป็นธีมของเขาแล้วกันผมเรียกว่าเป็นธีมเขาเพราะว่าเกมอ่ะเออผมก็ย้ำหลายครั้งแล้วนะครับว่าเออเดี๋ยวนะมีใครมาขี่ช้าง คือเกมอ่ะมันมันเลียนแบบกันได้ครับคือถ้ามอไซค์จะช้าขนาดนี้ไม่ต้องไม่ต้องซื้อมาก็ได้นะมันเป็นมอไซค์แบบรู้สึกแปลกๆเออ คือเกมอ่ะผมย้ำเสมอว่าระบบมันตามกันได้อยู่แล้วมันอยู่แค่บรรยากาศเนี่ยเหมือนเกมเนี่ยบรรยากาศเขาจะออกไปแนวแบบ นักล่าขุมทรัพย์อะไรประมาณนี้ร่วมสมัยเออมันก็ประมาณนั้นนะครับเกมมันแบบ เขาเรียกว่ามันถึงกันอยู่แล้วถ้าอยากจะสร้างอยากจะทำมันแต่ว่าสิ่งที่มันแตกต่างนี่คือบรรยากาศ อ่าสภาพแวดล้อมเครื่องแต่งกายอะไรประมาณนี้หรือว่าสภาพแวดล้อมโดยรวมเนี่ยแบบ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยมันโอ้ยเดี๋ยวนะ เท่าแก่ร้านของเก่าอันนี้มันหลวงพี่เท่งหรือเปล่าอันนี้คุณไปเอาหน้าของเท่งคุณเท่งมาไม่ได้นะผมนึกว่าหลวงพี่เท่งไอ้นี่คือแบบ นี่มันหลวงพี่เท่งแน่นอนคือแบบ หน้ามันแบบ น่าจะใช่แหละเออคุณไปเอาหน้าดารามาใช้โดยที่ไม่ได้แจ้งเขาไม่ได้นะเดี๋ยวจะโดนฟ้องเอานะเออ เมื่อกี้เจอหลวงพี่เท่งเข้าไปผมตะลึงเลยอันนี้คือทำเอาใจคนไทยหรือเปล่า นี่มีการขี่รถจี๊ปด้วยก็คือเป็นเอกลักษณ์ของแนวผจญภัยครับขี่รถจี๊ปไปล่าขุมทรัพย์เออ อินเดียนาโจนอะไรประมาณนี้นี่ขี่ไปที่แบบ เขาเรียกว่าพีระมิดอีกแล้วที่เดิม นี่มีการเอาอูฐไล่ยิงไล่ถล่มรถนี่อย่างกับ จี ที เอ Grand Theft Auto มีการเตะนี่มีกระโดดจ้ำ ยิงโอ้โห ออกแนวแนวจะแบบว่าขิง Uncharted เลยครับเกม Uncharted อะเกมแบบ เกมที่ภาพแบบสวยๆนี่ มีการเล็งหัว headshot ครับลากหัวคมๆโดยอินเดียนาอินเดียนาโจนอะไรประมาณนี้เออ แฮร์ริสันโจนเออเกมนี้มันชื่อว่าแฮร์ริสันโจน แฮร์ริสันฟอร์ดก็ไม่ใช่ครับมันชื่อว่าแฮร์ริสันโจน นารินกูแบบ ก็ผม น่าจะพอแค่นี้ดีกว่าเอาแบบว่าเอามาให้เพื่อนๆดูขำๆแล้วกันคงจะไม่ได้เล่นยาวหรือว่าเล่น skill ครบอะไรหรอกเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมน่าจะเล่นไม่ค่อยยาวเกมนี้คือ มันมันยังไม่ค่อยถูกจริตผมเท่าไหร่นะในส่วนตัวของผมนะครับแต่ว่าเพื่อนบางท่านอาจจะชอบหรืออาจจะเล่นสนุกไป ก็แล้วแต่อะไรแล้วแต่ท่านจริงๆนะเพราะว่าเกมอะไรก็ได้ถ้าท่านเล่นแล้วสนุกสบายใจเล่นไปเถอะครับแต่ว่าฝากไว้ว่าอย่าเติมเยอะก็คือเติมให้มันสมเหตุสมผลอะไรมันนี้จะดีกว่านะครับสำหรับระยะยาวจะได้เล่นกันนานๆไม่ใช่แบบเล่นแล้วเสียดายอะไรประมาณนี้ อ่ะคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้ครับมารีวิวเล่นๆขำๆให้เพื่อนๆดูแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้แบบ เป็นคลิปคั่นแล้วกันระหว่างรอเกมแบบเด็ดๆแล้วก็เป็นคลิปแบบเหมือนมาพูดคุยกันจะได้หายคิดถึงกันอะไรประมาณนี้โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย